นะเป็นนักวิจัยธรรมนะอย่าเป็นนักปฏิบัติธรรม อย่าไปสร้างภพแห่งความเป็นนักปฏิบัติธรรมขึ้นมานะ นักปฏิบัติธรรมเป็นไง นะใจต้องดี ต้องสงบ ต้องไม่คิด ต้องไม่ฟุ้งอะไร ถ้าใจมันเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมา มันไม่ได้อะไรเงี้ยนะ นักปฏิบัติธรรมก็ชอบเป็นอย่างนั้น ต้องไม่ปวดขา ต้องนั่งนิ่งๆอะไรนะ ห้ามเลวอย่างเงี้ยนะ นักปฏิบัติ แต่เป็นนักวิจัยธรรมนี่ปวดก็ดูมันอยู่ สังเกตดูมันอยู่ มันฟุ้งมันคิดอะไรก็สังเกตดูมันอยู่อย่างเงี้ยนะ นี่นักวิจัย ถ้าปวดแล้วใจมันเป็นยังไง นะ ถ้าขาปวดแล้วใจมันเป็นยังไงนะ ถ้ามันง่วงแล้วใจมันเป็นยังไง นะ ถ้าเบื่ออาการของความเบื่อเป็นยังไง นักวิจัย นี่พอสังเกตดูบ่อยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ จิตมันเข้มแข็งขึ้น เวลาเจอ สภาวะทุกข์อะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่เอาแต่เอาแต่ความสงบเงี้ยนะ พอไม่สงบก็ทุกข์ปางตายอย่างเงี้ยนะ เจอเหตุการณ์อะไรภายนอกเขาก็วุ่นวายไปหมดเงี้ยนะ อย่างนั้นไม่ใช่ไม่ได้นะ ไอ้การที่จิตไปสร้างภพ ไอ้คำว่าภพมันจะคำว่าภูธาตุในความมีความเป็นนั่นแหละนะ สร้างความมีความเป็น ฉันเป็นโน่น ฉันเป็นนี่อะไรขึ้นมาสักอย่างเงี้ยนะ นี่มันก็ทุกข์อะทีนี้ เวลาเจอสภาวะที่ไม่น่าชอบใจก็ทุกข์ วุ่นวายอยู่อย่างนั้นนะ มันให้ไปสังเกตดูตัวเอง เนืองๆนะ ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งสมาธินะ เวลาอื่นด้วย จะทำมาหากินทำงานทำการอะไรอยู่ก็ตาม ทำอาชีพอะไรก็ตามนะให้สังเกตดูตัวเอง จะอาชีพไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็จะเจออารมณ์ที่น่าชอบใจมั่ง ไม่น่าชอบใจมั่งอย่างนั้นนะ กระทบอยู่ทั้งวัน จะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่รู้ทันหรือไม่ทันนะ ถ้ารู้ไม่ทันก็เดี๋ยวก็เผลอไปสุขเผลอไปทุกข์นะ สุขก็ไม่รู้ตัว ทุกข์ก็ไม่รู้ตัวนะ เป็นอย่างนั้น แต่ถ้ารู้ทันอยู่นะ ความทุกข์ก็ น้อยหน่อย ความสุขก็เยอะหน่อย การภาวนานี่ยังเป็นเรื่องที่ ที่จริงแล้วเป็นเรื่องง่ายๆนี่แหละ แต่ว่าส่วนมากเราชอบไปคิดให้มันยากกัน มันยากอยู่เรื่องเดียวก็คือไม่อดทนที่จะดูตัวเองอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน ยาก ถ้ามีความเพียรมีความอดทนที่จะรู้อยู่ดูอยู่สังเกตอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน ทำไปสักระยะหนึ่งอย่างนั้นจิตมันคุ้นชิน เป็นปกติของมันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้วทีนี้ไม่วุ่นวายแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นก็ดูมันอยู่อย่างนี้แหละนะ ส่วนมากก็อดทนไม่ได้ นะดูไม่รู้จะดูไปทำไมเหม็นมันสงบนะ ไม่รู้จะดูไปทำไมเหม็นมันสบายสักทีเลย พระพุทธเจ้าสอนให้ดูทุกข์เนี่ย ให้เห็นทุกข์ ไม่ใช่แค่เห็นทุกข์เฉยๆนะ ทุกข์จากอะไรนะ ย้อนสาวไปหาเหตุทุกข์จากความชอบความชัง นะหรือทุกข์จากความรังเกียจมัน อะไรเนี่ยย้อนกลับไปหาเหตุ มันมีเหตุและจึงมีผลนะ ผลจะเกิดไม่ได้สุขทุกข์นั้นเป็นผลนะเฉยสุขทุกข์สามตัวเนี่ยนะตัวเวทนาเนี่ย นะผลจะเกิดขึ้นมาลอยๆไม่ได้มันต้องมีเหตุให้มันเกิด ที่ไม่รู้จักเหตุก็ วุ่นวายอยู่กับผลนะทีเนี้ยนะ สุขก็ยึดเอาไว้ ทุกข์กับผลักไสไล่ทรงเนี่ยนะ นะถ้าเห็นเหตุมาแล้วก็ไปแก้ที่ต้นเหตุทีนี้ ปัญญามันจะเกิดเอง มันไม่ง่ายหรอกนะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนั้นหรอก นะไอ้ที่มันยากหรือมันง่ายคือเราไปหวังผลมันแค่นั้นเองแต่เกิดว่าเอาแล้วฉันจะลงมือฝึก รู้ฝึกดูฝึกสังเกตอย่างอันนี้มันไม่ได้ยาก มันง่ายๆแค่นั้นแหละ เผลอมั่งรู้บ้างเรื่อยไปนะ ใหม่ๆก็เผลอทั้งวี่ทั้งวันนะกว่าจะรู้ตัวที นะแต่พอฝึกบ่อยๆเข้าเดี๋ยวมันก็ ค่อยๆรู้ตัวต่อเนื่องได้เองรู้ได้เนืองๆเองเนี่ยเป็นธรรมดาอย่างนั้น นี่พอเราไม่ฝึกจิตตัวเองให้มัน พอสังเกตนะ นะส่วนมากชอบเข้าไปเป็นกับมันนะฮะ พอทุกข์ก็เป็นไปกับมันพอสุขก็เป็นไปกับมันพอชอบก็เป็นไปกับมันพอชังก็เป็นไปกับมันเนี่ย มันเป็นไปกับมัน ทีนี้ก็เลยเริ่มท้อแท้เบื่อหน่ายแล้วไม่อยากทำแล้ว มันมักจะเป็นอย่างนั้น มันจะทำอะไรยืนเดินนั่งนอน อุจจาระปัสสาวะนะที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะจะคู่จะเหยียดจะก้มจะเงย ทำความรู้สึกตัวอยู่ นะแค่นั้นเองทำหน้าที่แค่นั้นสัมปชานการีนะ ไอ้ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดตัวสัมปชัญญะปัปพะเนี่ย มันเป็นตัวปัญญา นะทำความรู้สึกตัวอยู่ทำความรู้สึกตัวอยู่แค่นั้น จิตเป็นยังไงอ่ะรู้สึกตัวอยู่ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอ๋อมันเกิดจากอกุศลหรือกุศล ถ้าเกิดจากกุศลทำไมต้องอยู่อยู่ดูดูนานๆ ทำไมจะพัฒนาขึ้นให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเป็นอกุศลทำไมต้องจะหายไปเร็วๆอะไรนะ สารพัดนะมันจะเป็นขึ้นมาอย่างนี้ นะว่าถ้ามันจับทางถูกนะแล้วก็มีอดความอดทนเพียรเฝ้าสังเกตดูอยู่เนี่ย ไม่เนิ่นช้าหรอกการภาวนาเนี่ยนะ ไอ้ที่เนิ่นช้าคือทำทำหยุดหยุดนะ นะพอขยันก็ลุกขึ้นมาทำพอขี้เกียจก็เลิกทำ เจอสภาวะทุกข์หน่อยวิ่งหนีนะ พอสุขหน่อยก็เอาเป็นเอาตายอย่างนี้นะ นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะเสร็จ ไปไม่รอด บางทีก็ดูเหมือนมันจะขัดแย้งกับเรื่องของ ทางโลกอยู่สักหน่อยนึง จะรักใครชอบใครอ่ะสติเข้าไปรู้ทันอ่ะมันดับไปแล้วอย่างเงี้ยจะโกรธใครเกลียดใครนะ สติเข้าไปรู้ทันอ่ะมันดับไปซะแล้วเงี้ย นะมันจะรู้รู้สึกงั้นเอ๊ะมันชักจะไม่เข้าท่าซะแล้ว นะเคยคิดอะไรเพลิดเพลินพอใจยินดีเอาพอสติก็ไปตัดอ่ะมันดับไปแล้ว พอความคุ้นชิน นะคุ้นชินกับความคิด คิดไปในอดีตมั่งคิดไปอนาคตมั่งอย่างนั้น นะทำร้ายตัวเองด้วยความคิดอย่างนั้นนะทั้งวัน หน้าที่ของเราก็คือเอาฝึกรู้ฝึกดู ฝึกทำความเข้าใจกับกายใจรูปนามขันธ์ห้าของตัวเองเนี่ยนะ นะที่คิดว่าเป็นของตัวเองอยู่เนี่ยนะ นะถ้า ถ้าคิดว่าเป็นของตัวเองก็ต้องรู้จักตัวเองให้ดีแค่นั้นเอง ยึดมันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วยังไม่รู้จักมันเลยนี่ใช้ไม่ได้นะ นะไปอุตส่าห์ยึดมันซะแล้วนะ ว่าขันธ์ห้านี่เป็นของเราเนี่ย นะยึดซะแล้วว่ามีตัวกูของกูแต่ไม่รู้จักมันเลยนี่ มันจะไปฉลาดขึ้นมาได้ยังไง นะก็ได้แต่แบกเอาไว้อย่างนั้นแหละ ทั้งที่มันไม่ได้จำเป็นต้องแบกขนาดนั้น มันมีอยู่นั่นแหละมันเป็นอยู่นั่นแหละนะมันทำงานของมันอยู่นั่นแหละแต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องไปแบกมันเอาไว้นะ แบกก็ทุกข์มันก็หนักแค่นั้นเองมันจะมีอะไร สามีของเราลูกของเราพ่อของเราแม่ของเราทรัพย์สมบัติของเราอะไรสารพัดนะ ที่มันปรุงแต่งอยู่นะยึดถืออยู่นั่น มันหนัก ของเราของเราของกูของกูเนี่ยมันหนักนะหนักอกหนักใจ กลัวการพลัดพรากจากกัน เดี๋ยวก็น้อยใจกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันเหมือนคนบ้าเนี่ย มันเกิดจากการแบกทั้งนั้น รักมากก็ทุกข์มากรักน้อยก็ทุกข์น้อย เกลียดมากก็ทุกข์มากเกลียดน้อยก็ทุกข์น้อย เป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะต้องทำความเข้าใจกับใจของตัวเองให้ดี มันจะช่วยลดความทุกข์อย่างมหาศาลมันจะรู้ว่าอ๋อมันมีได้โดยไม่จำเป็นต้องไปแบกมันเอาไว้ มันสามารถที่จะทำดีต่อกันได้โดยที่ไม่ต้องมายึดถือ นะโดยมันมันสามารถที่จะเมตตาให้อภัยกันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งรังเกียจกัน คนเราเนี่ยมันขัดแย้งกันได้นะ มันไม่จำเป็นจะต้องมีความคิดเห็นเหมือนกัน หรือจะต้องมีความคิดเห็นเหมือนเรา ความคิดของเราเนี่ยมันถูกต้องที่สุดอะไรเงี้ย มันยอมรับความคิดเห็นคนอื่นเขาได้มันเข้าใจคนอื่นเขา เวลาเรามีกิเลสครอบงำเราก็จะเป็นอย่างที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้แหละ นะเวลาจิตเป็นกุศลเราก็จะเป็นอย่างที่คนคนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็นมันจะเข้าใจคนอื่น นะอ๋อมันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยนะ นะไปดูตัวเอง นะนะเป็นนักวิจัยธรรม นะอย่าเป็นนักปฏิบัติธรรม นะค่อยๆศึกษาเรียนรู้เจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆนะ นะ นักวิจัยจะเป็นยังไงอ่ะ มันยังไม่รู้ ผลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะทำการวิจัยทดสอบทดลองอะไรเรื่อยไปนะมันมีอะไรสนุกให้ดูไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยมันชอบจะรู้แล้วนะรู้ บรรลุแล้ว เป็นพระโสดาบันแล้ว เป็นพระอนาคามีแล้วเนี่ยนักปฏิบัติ พอเจอสมาธิเขาหน่อยบรรลุซะแล้วอย่างเงี้ยนะ พอเขาสงบสักหน่อยบรรลุซะแล้ว นักวิจัยนี่แปลว่าเออมันมีอะไรค้นคว้าแสวงหา ดูอยู่รู้อยู่มันสนุกกับการศึกษา สนุกกับการสังเกต ถ้าจบแล้วเดี๋ยวรู้เองเอาไม่มีเรื่องอะไรจะต้องเข้าไปรู้มันอีกแล้วนะ ไม่มีเรื่องอะไรต้องละไม่มีเรื่องอะไรต้องยึดไม่มีเรื่องอะไรต้องวางอะไรใดๆทั้งนั้นนะ นั่นแหละมันถึงจะเข้าใจนะนั่นไม่ต้องไปวิจัยอะไรของมันอีกแล้ว มันทำตัวให้เป็นคนธรรมดานี่แหละที่ เป็นนักสังเกตการณ์ที่ดีเป็นนักศึกษาที่ดี ค่อยๆวิจัยสภาพจิตของตัวเองไปเรื่อยๆนะ ใหม่ๆก็จะดูทางกายเยอะหน่อย เราภาวนานานๆก็จะเข้าไปรู้ทางใจ นะเพราะรู้ดีว่า สุขทุกข์ชอบชังมันเกิดที่ใจทั้งนั้นเลย ดีชั่วอยู่ที่ใจทั้งนั้นไม่ได้อยู่ที่กายอย่างนี้นะ มันจะค่อยล้วงลึกเข้าไปถึงสภาพที่เป็นนามธรรมทั้งหลาย นะมันมีอะไรให้ค้นคว้าศึกษาเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย ในในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นของเรานี่แหละ ถ้าเข้าใจมันได้ทั้งหมดเมื่อไหร่มันก็เลิกยุ่งไปเองนะ นะตอนนี้มันยังไม่เข้าใจทั้งหมด นะภาวนาไปก็จะเข้าใจทีละนิดทีละหน่อยนะ นักภาวนาทุกคนก็จะรู้สึกอย่างเดียวกันนะโอ้มันยากจังเลยกว่าจะเข้าใจแต่ละอย่าง จะไปแนะนำบอกใครก็รู้สึกแสนเข็ญ ไม่รู้จะไปบอกให้เขาเข้าใจยังไงนะ เมื่อคืนนี้นั่งสอบอารมณ์ไอ้หนุ่มคนหนึ่ง โผล่มาถามยังไงก็ไม่รู้ เวลาเขาพูดว่า โทสะมีแต่ไม่เอาเนี่ย หมายถึงอะไร ท่านพระอรหันต์ท่านเป็นยังไงอะไร อธิบายได้ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะ นะเพราะตัวเองยังไม่เคยเจอเคยเห็นมันแค่นั้น ต้องไปพูดถึงขนาดนั้นเอาแค่ความเกิดดับของรูปของนาม พูดให้ตายก็ไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละนะถ้ายังไม่เคยเจอเนี่ยนะ นะนี่มันจึงเป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆที่เราจะต้องวิจัยด้วยตัวของเราเอง ทำความเข้าใจด้วยตัวของเราเองเนี่ย ทำตัวเป็นคนโง่เข้าไว้อย่าไปฉลาดเกิน ถ้าฉลาดเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ นะเราติดอยู่กับความคิดความเห็นของตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เคยอ่านมาแล้วอันนี้ก็เคยฟังมาแล้วรู้หมดแล้ว พวกฉลาดชอบเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นนักวิจัยจะไม่เป็นอย่างนั้นมันเงี่ยหูนะ เฮ้ยหลวงพ่อองค์นี้ว่าอย่างนี้ไอ้มันตรงกับสภาพเราเนี่ยมันน้อมเข้ามาดูตัวเองแล้ว นะอาจารย์คนนั้นว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันน้อมเข้ามาดูตัวเองแล้วนะ มันเงี่ยโสตสดับรับฟังนะ แต่ถ้ารู้แล้วเนี่ยมันไม่ฟังใครแล้วนะ แต่มีทิฏฐิมานะแล้วก็มองไม่เห็นซะด้วยนะสังเกตนะนักภาวนาชอบเป็นกันอย่างนั้นนะ นะบางทีแม้อยากจะบอกเขาจังเลยนะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย นะอยากจะสอนเขาจังบางทีเป็นอย่างนั้น ระวังใจตัวเองให้ดีแล้วจะค่อย นะฉลาดขึ้นนะปัญญาภายในกับปัญญาภายนอกมันต่างกันปัญญาภายนอกนะมันไป บางทีมันก่อให้เกิดทิฏฐิมานะนะ เดี๋ยวถ้าปัญญาภายในเนี่ยโอ้มันถ่อมตัว ตัวมันเล็กลงเล็กลงนะ นะพอมันเข้าไปรู้ไปเห็นไอ้ตัวโกงกูมันเล็กลงเล็กลงมันเบาลงบางลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ มันถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะนะภาวนา นะหรือพัฒนาเนี่ยตัวเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน